จ้าหวัดดีจ้า มื้อนี้ดอกเกดพามาอั่นบ่อเกลือเนาะจ้าพี่น้อง พามาเบิ่งเพิ่นต้มเกลือจ้า มื้อนี้เพิ่นก็ได้ต้มได้ค้างหม้อแล้วจ้าแต่ละคน มื้อนั้นพามาเบิ่งเพิ่นขูดขี้ท่าเพิ่นนั่นหยิบสาวใส่เนาะจ้าบัดนี้มื้อนี้เพิ่นได้ต้มได้หยังแล้วก็เลยพามาเบิ่งจ้า
กันไหมมา มา เก็บ มากันไหมมาทาย่างมันเกลือ
เดี๋ยวพี่น้องจะพาไปเบิ่งเพิ่นย่างน้ำเกลือเด้อจ้าพี่น้อง
แง่นี่แง่หู กันกองแล้วนี่
นี่จ้าพี่น้องเวลาเพิ่นนั่นเพิ่นมาน้ำไปแล้วบัดทีนี้เพิ่นก็สิกัน
อืม กันกองแล้วนี่
เพิ่นก็สิแง่ลงมา
เอาได้สองนี่เด้
น้ำมันก็จะไหลออกจากหูนั่นเนาะจ้าพี่น้อง ก็สิยัดออกมาเป็นน้ำ
ดอกแห้งท้องละลานี่นะ เขาก็ไปส่งวังเดียน
นี่ก็ค่ะ เพิ่นเพิ่นย่อยปอกๆแล้ว
ลาไปเรื่อยๆ อันนั้นสีซ้อนให้ต้มเกียเนาะมันออกงามนี่ละงาม
นี่เพิ่นก็สิเฮ็ดออกมามาน้ำมันก็สิหยดออกมาจั่งซี้จ้ะพี่น้อง หยดออกมาเป็นน้ำใสๆแบบนี้ มันจะเป็นน้ำเกลือนะจ้ะพี่น้อง นี่เพิ่นเพิ่งหยด
โยกดูดู
ฮะ
จับกล้วยเอาไหมล่ะ
จ้ะ
ว่าดิยายกล้วยก็สินี่ล่ะ
จับกล้วยไปกล้วยมาเอา มามาติดแต่หักแต่ว่า
เงียงมันอยู่นี่ล่ะ ลอยเดี๋ยวมันก็ไหลดอก อันอันนี้มันตั้งแนนแต่มันเป็นจังได๋
มันแมนบ่
อืม
ของแม่ทินเราต้มเราว่าสิเอามื้อละสองกระสอบว่าซั่น
แล้วมันก็นั่นดอกว่า
คันได้เป็นคันได้ลั่งลั่งไปตลอดดิ มันจะสร้างหัวมาไทยอ่อนนี่ <laughs> มาไทยไม่ใช่เห็นผู้งาม <laughs> หน้าขาวปื้อๆอยู่
หม้องนั้นก็เป็นน้ำสางเพิ่นเนาะจ้ะน้ำสางเพิ่นตักน้ำไว้แต่ใส่น้ำเกลือ
เป็นก้นตากแดดไปเห็นไปท้ายมันก่อน
บ่
อืมแล้วบางรูป
แล้วเบิ่งพี่น้องเกลือเพิ่นตักได้ขึ้นมาแล้ว เพิ่นตักขึ้นมาจักสอบนี่แม่ทิน เออจักหม้อนี่
สามสามหม้อได้นี่
สามหม้อได้
ตักสามเทียมสิได้สองถุงปุ๋ย
แม่นบ่
จ้ะ ตักเทื่อซองนี่ก็สิถุงปุ๋ยนี่เต็มกับอีกเครื่อง อีกเทื่อหนึ่งรอบหนึ่งก็คือ ได้สองถุงปุ๋ย
เออ แสดงว่าน้ำน้ำใกล้จะบกแล้วมันบ่บกแล้วเราก็ตักเลยมันบ่นี่
แม่น พุ่นทุ่มหนึ่งเขาเจ้าตักพุ่นทุ่มหนึ่ง
บ่
คนพวกสิตักแค่น้อยจะได้ตักไป สิได้ตักอีกไป โอ้เทียนน้ำ
เพิ่นเทียนน้ำ
จ้ะ
จ้าพี่น้องแล้วเบิ่งหม้อต้มเกลือเพิ่นจ้าพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะวิธีต้มเกลือของบ้านเฮา เบิ่งกองฟืนเพิ่นก็มาไว้ตัดต้มเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นก็ลงมาต้มเกลือต้มหยังหลายอยู่จ้าพี่น้อง เบิ่งหม้อต้มเกลือฟดบุกบุกดีดีพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องที่ว่ามื้อมื้อนั้นลงมาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งว่า วิธีเพิ่นนั่นเพิ่นมาน้ำแล้วบัดที่นี่มันหยดลงมา นี่น้ำมันจะลงมาเป็นแบบนี้จ้าพี่น้อง น้ำมันจะออกมา อันนี้คือเป็นน้ำเกลือได้จ้าพี่น้อง อันนี้เป็นน้ำเกลือเป็นน้ำเกลือแล้วบัดที่นี่เพิ่นก็จะ เอาไปต้ม ไปต้มแบบนั้นจ้าพี่น้อง อันนี้เพิ่นได้เอิ่นว่าต้มน้ำเป็นตอนเนาะจ้าพี่น้อง
ขึ้นไปขึ้นถังหนึ่ง ไว้บรรจุไว้ถังไว้ถัง
สิมามาเบิ่งพี่น้อง
ไว้ เห็นไหมถังไง
นี่นี่กล่องกีตาร์ของเฮาจ้าพี่น้องที่เพิ่นขูดไว้ขูดไว้ตั้งมือแรกที่เพิ่นมาเฮ็ดเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นขูดไว้ นี่เพิ่นจะเฮ็ดแบบนี้จ้า
เห็นไหมนี่
นี่
มันสิเปิดให้ลงน้ำ ต้องคุณไว้เห็นไหม
ปาดพี่น้องแล้วเบิ่งน้ำเกลือเพิ่น
ครับว่า
เพิ่นจะ นี่ เพิ่นจะยัดน้ำเกลือไว้ ให้เต็มถังใหญ่เลย บัดที่นี้เพิ่นก็ไป ต้มเนาะจ้าพี่น้องจะเป็นแบบนั้นจ้า เอาปีนี้ยายดอนบ่ลงมาบ่
พุ่นพุ่นพุ่น ยายดอนดูคนฮับร้านอยู่ ยายดอนไปฮับร้านยายหน่อยก็ต้มนี่ผมเป็นพวกรวงรวงอยู่
บ่
อีกมุงจุ่งหนึ่งอยู่พุ่น ตักแล้ว ตักใส่เข่งไว้ไปเบิ่งอยู่เข่งโอ้ยถุงปุ๋ยแล้วเราก็ได้
เพิ่นก็ใส่ถุงปุ๋ยคือกัน
เตรียมแล้วเด้อทอดผ้าทำแล้วก็ที่ เตรียมแล้ว โอ้โหแต่ว่าท่านเทียนรอบแรกนี่นี่ ต้องสองรอบ
เอาถ้าถ้ามันบกนี่เฮาก็เทียนน้ำอีกบ่แม่ทิน
เทียนน้ำให้มันได้สองรอบให้มันได้หลายๆให้มันขึ้นเออให้มันขึ้นน้ำ
นี่เราเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเม็ดเกลือขาวขาวพี่น้องนี่ละเกลือที่เพิ่นไปเฮ็ด ใส่อยู่ใส่กินเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าแม่นเกลือ
เกลือสินเทาข้าวอินทรีย์
เพิ่นว่าเกลือสินเท่า
เป็นตำนานของบ้านนี้
ข้าวอินทรีย์
เขากับเขาอินทรีย์ เกลือกับเกลือสินเทา
เพิ่นจะเฮ็ดแบบนี้ปีละครั้งจ้ะพี่น้อง ปีละเทื่อ ถึงเดือนสามมาเพิ่นก็จะมาต้มเกลือแบบนี้จ้ะพี่น้อง หลายๆหมู่บ้านเพิ่นก็มาต้ม เกลือมาเฮ็ดกันอยู่นี่จ้ะ มื้อนี้มื้อนี้คนลงมาหลายอยู่เนาะ คนเริ่มลงมาต้มเพราะว่าเพิ่นได้น้ำเกลือแล้ว เม็ดเกลือขาวขาวพี่น้อง ตะบงเม็ดเกลือขาว ขาวงามงามพี่น้อง ตั้งบ้านอัน พี่น้องนะมีจังสีบ่น้อได้ต้มเกลือจังสีบ่น้อจ้าพี่น้องเอ้ย
กดไลค์กดแชร์หลายบ่ล่ะ กดไลค์กดแชร์
เขามาหลายแล้ว คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ดอกเกศบ้านนาในเด้อจ้า ฝากช่องน้อยๆนะจ้าสวัสดีค่ะ